ย หิวน้ำ หิวน้ำ ขาบ่ดิกเนี่ยเจ้าเนี่ย จมูกมันนอนก่อนเลย นอนอยู่ ออสเตรียตื่นมาก่อนหิวน้ำ เพราะขามันดิกนะ เอ้ย ดูทรงไหน ดูเนี่ย เห็นชัดดีนี่ ออสเตรีย ออสเตรีย หิวน้ำเกินเหรอ หิวน้ำเกินเหรอจ๊ะ ฮู้จักตี้น้ำมีไว้เก้าอี้ฮะ ดูกล้วยทอกไว้หื้อเขาแล้วค่ะ <laughs> กะลำเป๋นหัวต้นไม้ <laughs> เฮ้ย ฮะ หิวน้ำก่อเจ้า ยกล้อกั๋นนี่ ออสเตรีย เดี๋ยว ออสเตรีย ออสเตรียเป๋นเต่า เต่าอะไรนะ เต่าติดไฟท้าย ไฟข้าง เต่าเบิ้ล <laughs> คิดตั้งนาน ป้าน้อยลืม ออสเตรีย หนูเป๋นเต่าเบิ้ลนะจ๊ะแม่ๆ มีไฟข้างด้วยนี่ค่ะ หนูสวยไหมคะ ไปไหนต่อเลยนี่ ฮะ หิวน้ำเหรอจ๊ะ โอ้ย ดูดิ ได้ถั่วงอกมาให้ลองกิน พวกเขานอนกันค่ะ หนูตื่นก่อน ที่ว่างๆ นี่คือที่เขานอนเมื่อกี้นะคะเนี่ย ออสเตรีย อิ่มยัง ดื่มน้ำอิ่มหรือยังจ๊ะ เดี๋ยวมาถ่ายหนูอีกละ เดี๋ยวเดินออกมาละ เดินออกมาละ เดินออกมาได้ปะ ดูไปไหนต่อ ดูซิจะไปไหนต่อ ออสเตรียจ๋า ออสเตรียจ๋า ไปไหนต่อจ๊ะ โอ้ โอ้ ไปไหนต่อจ๊ะ ดูนะ ดูนางจะไปไหนต่อ งัวเงียมากินน้ำ มาดื่มน้ำ ดูทรงจะมุดที่นอนต่อมั้งเนี่ย ฮะ ที่ว่างหนูอยู่ตรงไหนจ๊ะ ไหน ไหนที่ว่างหนูที่นอนเมื่อกี้ ไหน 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 เข้าให้ถูก เข้าให้ถูก เอาเข้าให้ถูกเลย เข้าให้ถูกเลย เออ เห็นไหมแม่ๆ มันฝึกได้นะเด็กๆ เนี่ย โอเค